O23 สรุปผลการจัดซื้อจัดจ้าง หรือจัดหาพัสดุรายเดือน รายละเอียดข้อมูลที่สถานศึกษาจะต้องเผยแพร่บนเว็บไซต์หลักของสถานศึกษา คือ การแสดงสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานตามรูปแบบสคล.1 ซึ่งจะต้องมีข้อมูลรายละเอียดอย่างน้อยประกอบไปด้วย งานที่ซื้อหรือจ้าง วงเงินที่ซื้อหรือจ้าง ราคากลาง วิธีการซื้อหรือจ้าง รายชื่อผู้เสนอราคาและราคาที่เสนอ ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกและราคาที่ตกลง เหตุผลที่คัดเลือก โดยสรุปแล้วอาจจะสรุปเป็นเลขที่วันที่ข้อสัญญาหรือข้อตกลง ในการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละรายการ สถานศึกษาจะต้องจำแนกข้อมูลเป็นรายเดือนที่มีข้อมูลครอบคลุมในระยะเวลา 6 เดือนแรกของปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 หากแต่ว่าในกรณีที่ไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างในรอบเดือนใด ท่านสามารถเปิดเผยข้อมูลโดยระบุว่าไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างในรอบเดือนนั้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ